ป๊อก-มาร์กี้ อวดช็อตหวานริมทะเล หมากคิมทนไม่ไหวโผล่แซวทันที มีแต่ความบันเทิงและเรื่องราวน่ารักให้ได้ติดตามกันตลอดสำหรับคู่ของมากกี้ราศีและสามีป๊อกภัสกร ที่ล่าสุดก็ยกครอบครัวพร้อมด้วยลูกแฝดน้องมีก้าน้องมีย่าไปเที่ยวทะเลที่เกาะสิมิลัน จังหวัดพังงา พร้อมอวดภาพสวยๆและบรรยากาศครอบครัวสุดอบอุ่นล่าสุดสาวมากกี้ก็ได้ซีนหวานๆทำเอาทะเลจืดไปเลย กับช็อตจูบหวานๆกับสามีป๊อก กับวันครบรอบแต่งงาน สาม ปี พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Three Amazing Year with my Hubby ศูนย์แปดจุดหนึ่งสองจุดสองศูนย์ ช็อตนี้ทำเอาแฟนๆฮือฮากันยกใหญ่ เดาไปต่างๆนานาว่าน้องแฝดจะมีน้องเพิ่มหรือเปล่า ขณะเดียวกันคู่รักหมากคิมทนความหวานไม่ไหวเลยขอแซวสักหน่อยว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไฟไหม้ไอจี ขณะที่แฟนๆก็ยังเข้ามาแซวสาวคิมว่าไอจีตัวเองก็หวานใช่เล่นนะจ๊ะ